วันนี้ครูนาจะมาพาฝึกโยคะสบายๆเพื่อคลายความเครียดสะสมนะคะ ปรับสมดุลของระบบประสาทและกระตุ้นการล้างสารพิษจากภายในค่ะ เหมาะสำหรับคนที่รู้สึกเหนื่อยล้านะคะ วุ่นวายหรืออยากพักใจนะคะ ให้โยคะช่วยเยียวยานะคะ ทั้งกายและใจอย่างอ่อนโยนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ นั่งในท่าค่อยขาสบายๆนะคะ นั่งให้เต็มกระดูกลองนั่งเลยยืดหลังล่างขึ้นยืดอกขึ้นนะคะ หัวไหล่ผ่อนคลายสบายๆค่ะ หายใจด้วยกันตรงนี้นะคะ สัก3รอบลมหายใจค่ะ ปิดเปลือกตาลงนะ นำความรับรู้กลับเข้าสู่ภายในนะคะ สำรวจความรู้สึกทั่วร่างกาย แล้วหายใจเข้าออกสบายๆลึกๆยาวๆ ปล่อยวางความคิดนะคะ ผ่อนคลายร่างกายทุกส่วนเลยค่ะ นำความรับรู้นะคะมาที่ลมหายใจ หายใจเข้าให้รู้สึกท้องพอง หายใจออกค่ะ รับรู้ว่าหน้าท้องแฟบลง ค่อยๆลืมตาขึ้นนะคะ ช้าๆเบาๆ กระพริบตาทีๆนะคะ เป็นการปรับโฟกัสสายตาค่ะ กางแขนออกไปด้านข้างเลยนะ หายใจเข้าค่ะ เราจะดึงศอกเข้ามาหากันด้านหลังค่ะ บีบสะบักเข้าหากันนะ แอนอกนิดนึงนะคะ รู้สึกถึงการยืดที่ทรวงอกที่ไหล่ด้านหน้าเนาะ หายใจออกค่ะ เราเอื้อมมือแขนขึ้นไปสูงๆค่ะ มือขวาประกบมือซ้ายแบบนี้เลย ให้เราเขม่าท้องแล้วโก่งสะบักไปด้านหลัง แล้วโน้มตัวมาด้านหน้าเล็กน้อยนะคะ มือยื่นขึ้นไปด้านบน แล้วก็เฉียงไปด้านหน้านิดนึงเนาะ หายใจเข้าค่ะ ดึงกลับมา แอนอกเปิดไหล่ บีบศอกเข้ามาหากัน หายใจออกเอื้อมขึ้นไปใหม่ คราวนี้เราจะทะแยงมาทางขวา เอามือซ้ายประกบมือขวาไว้ หรือจะเอามือขวาประกบมือซ้ายก็ได้นะ เอาที่ถนัดเลย หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกค่ะ เอื้อมไปทางซ้าย โก่งหลังนิดนึงโก่งสะบักนิดนึงนะคะเอื้อมไปแนวทะแยงทางด้านซ้ายเลยนะเอาใหม่กลับมาตรงกลางหายใจเข้าบีบศอกเข้าหากัน หายใจออกค่ะ เอื้อมไปทางขวา รับรู้นะคะความรู้สึกยืดตึงนะคะที่สะบักข้างซ้ายนะคะลองขยายนะคะ ลองหมุนลำตัวส่วนบนไปทางซ้ายนะรู้สึกยืดมากขึ้นเนาะขยับไปขยับมาได้นะ โอเคกลับมาตรงกลางดึงกลับมาหายใจเข้า หายใจออกค่ะไปทางซ้ายครั้งหนึ่ง หมุนลำตัวไปทางขวา แล้วขยับมาซ้ายนะคะลองขยับไปขยับมา รับรู้ความรู้สึกยืดตึงนะคะที่สะบักข้างขวานะคะชายโครงข้างขวา โอเคนะกลับมาตรงกลางค่ะดึงศอกเข้ามาหากันแอนอกเปิดไหล่หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ผ่อนคลายนะลดมือลง เราจะวางมือวางเข่านะคะในท่า Table Top ขอแคทข่าวนะคะสักหลายๆรอบ 3-4 รอบเนาะข้อมือนะคะอยู่ใต้หัวไหล่นะข้อเข่าอยู่ใต้ข้อต่อสะโพกเลย หน้าแข้งขนานกันหลังเท้าวางราบลงหายใจเข้าครั้งต่อไปเราจะยกสะโพกขึ้นหย่อนหน้าท้องลงยืดอกเงยหน้าขึ้น หายใจออกม้วนก้นกบเข้ามานะเขม่าท้องโก่งหลังโก่งสะบักเก็บคางชิดอกตามองสะดือ หายใจเข้าค่ะยกสะโพกขึ้นหย่อนท้องลงยืดอกไปด้านหน้าค่อยๆเฉยคางขึ้น หายใจออกค่ะโก่งหลังเก็บคางเข้ามายกสะบักขึ้นสูงๆเลย หายใจเข้าค่ะหลังแอนแอน cow pose หายใจออกหลังโก่งโก่งค่ะ cat pose หายใจเข้ายืดลำตัวด้านหน้า หายใจออกยืดลำตัวด้านหลัง กลับมานะคะตรงกลางนะคะนำปลายเท้ามาแตะกันค่ะแล้วค่อยๆถอยสะโพกไป นั่งบนส้นเท้าเลย ทิ้งน้ำหนักไปที่ส้นเท้าได้เลยนะคะพักหน้าผากลงไปที่แมทเลย หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย รับรู้นะคะถึงการยืดนะคะที่แผ่นหลังทั้งหมดเลย ลงมาที่สะโพกนะ กดมือให้แน่นเลยนะเราจะค่อยๆยกหลังขึ้นมาค่ะยกสะโพกขึ้นค่ะแล้วค่อยๆเลื่อนลำตัวด้านบนนะคะไปด้านหน้าค่ะค่อยๆลดสะโพกลง วางลงไปเลยนะ เรายกอกขึ้น มือนะคะเรากดพื้นไว้นะคะ แล้ว เปิดไหล่นะบีบสะบักเข้าหากัน ไม่ทิ้งตัวลงไม่จมคอลงมาในไหล่แบบนี้นะ หายใจเข้าหายใจออกค่ะลองเหลียวไปทางขวา มองที่ส้นเท้า ถ้าใครมองได้มองไปที่ส้นเท้าซ้ายนะคะรู้สึกยืดที่หน้าขาซ้ายมากขึ้น หายใจเข้ากลับมาด้านหน้า หายใจออกค่ะเหลียวไปทางซ้าย มองที่ส้นเท้าซ้ายถ้าได้มองไปที่ส้นเท้าขวา รู้สึกยืดนะคะที่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าสะโพกขวามากขึ้นเนาะหายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออก ยกสะโพกขึ้นนะคะถอยกลับไปเอาปลายเท้าแตะกันแล้วหมอบลงไปอีกทีหนึ่ง คลายหลังนิดนึง หายใจเข้าครั้งต่อไปยกสะโพกขึ้นมา ทีนี้เราจะดึงเข่าซ้ายนะคะ มาด้านหน้ามาอยู่หลังข้อมือเลยนะ แล้วเรา ขยับ ขาขวาไปด้านหลัง วางหน้าขาขวาลงไปที่แมทเลยค่ะ เราจะวาง ก้นข้างซ้ายนะคะลงไปที่แมท เนาะ เราจะไม่ได้นั่งทับบนส้นเท้าเราจะวางเข้ามาด้านในวางสะโพกเข้ามาด้านในขา เอื้อมมือขวาขึ้นไปด้านบน1สเต็ป แล้วพาหน้าขาขวา นะคะลงมา ใกล้พื้นมากขึ้นนะคะ วางลงมาที่แมทได้เลยนะ หายใจเข้า ยืดออกไว้นะคะหายใจออกค่ะบิดตัวมาทางซ้าย ค้างไว้ตรงนี้นะคะ3รอบลมหายใจ หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย รับรู้ความรู้สึกของร่างกายนะคะ สังเกตดูว่าเรารู้สึกตรงไหน รับรู้ลมหายใจ ในท่านี้นะจะมีการกดนะคะ มีแรงยืดแรงกด ไปที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านในเนาะของข้างซ้ายนะคะ แล้วก็สะโพกด้วยนะคะ ช่วย กระตุ้นนะการไหลเวียนของน้ำเหลืองที่บริเวณขาหนีบนะคะ แล้วก็ส่งเสริมการขับของเสียออกจากร่างกายนะ ทีนี้เราลองใครไหวนะคะลองตั้งนิ้วเท้าด้านหลังหายใจเข้าหายใจออกค่ะ ลอยเข่าขวาขึ้นมาจากแมท เพิ่มการยืดให้ลึกยิ่งขึ้นนะคะ ใครไม่ไหวก็ วางเข่าวางปลายเท้าลงไปได้เลย โอเคนะค่อยๆคลายใครที่ลอยเข่าก็วางเข่ากลับไปนะคะ เอามือขวากลับมา ดึงเข่าซ้ายกลับมา ถอยไปพักในท่าชายโพสแป๊บนึง หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย โอเค ยกสะโพกขึ้นมาใหม่คราวนี้นะดึงเข่าขวา มาที่หลังข้อมือขวาเลยค่ะสไลด์ขาซ้ายไปด้านหลัง เอื้อมมือซ้ายขึ้นไปด้านบน1สเต็ปค่ะแล้ว เอาหน้าขา หน้าสะโพกตรงนี้นะคะลงมาใกล้พื้นหรือวางใครวางได้ก็วางลงไปนะคะ วางก้นขวาลงไปด้วยได้นะคะเราไม่ได้นั่งทับส้นเท้าเนาะหายใจเข้านะคะยืดออกค่ะ หายใจออกบิดตัวไปทางขวา รับรู้ความรู้สึกนะคะ ยืดตรงไหนเนาะ ท่านี้นอกจากจะช่วยกระตุ้นนะคะการไหลเวียนของน้ำเหลืองที่ขาหนีบแล้วนะยังช่วย บรรเทาการปวดหลังล่างนะคะแล้วก็ ช่วยผ่อนคลายระบบประสาท ที่สำคัญคือเราต้องหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆนะคะแล้วก็ อยู่ในท่าได้อย่างผ่อนคลายนะระบบประสาทเราถึงจะผ่อนคลายได้ แล้วก็ยังดีสำหรับคนนั่งนานที่แล้วก็ลำไส้ทำงานช้านะเขาก็จะช่วยกระตุ้นระบบย่อยด้วยนะ ลองจิกเท้าด้านหลังแล้วลอยเข่าขึ้นถ้าไหวนะคะถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้อง โอเคนะค่อยๆคลายออกจากท่าค่ะดึงมือซ้ายกลับมา เราเอาเท้าเข้ามาด้านในนะคะแล้วนั่ง ลงไปเนาะ อยู่ในท่า กางขาแบบนี้กว้างๆเลย ขาซ้ายนะคะ เอาเข่าชี้ขึ้นด้านบน นิ้วเท้าชี้ขึ้นด้านบนเราไม่คว่ำเท้าลงแบบนี้นะ มือซ้ายวางไปที่ขาซ้ายยกแขนขวาขึ้นหายใจเข้า หายใจออกค่ะค่อยๆเอียงตัวมาทางซ้าย ลงมาเท่าที่ได้เลย มือนะคะเราค่อยๆสไลด์ไปใครทำได้ก็วางแขนมาที่ด้านในขาได้หรือจะวางบน ขาได้นะคะใครวางพื้นไม่ได้ก็วางบนขาหรือจะวางด้านหลังขาก็ได้เหมือนกันเลือกเอาที่เราทำได้ หงายอกขวาขึ้นนิดนึงนะคะไม่คว่ำอกลงนะ เปิดขึ้น รับรู้นะคะความรู้สึกยืดนะคะที่ ลำตัวข้างขวาทั้งหมดเลย หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย รู้สึกยืดตั้งแต่สะโพกขวาขึ้นมาที่เอวนะคะขึ้นมาที่ชายโครงนะคะไปจนถึงปลายมือ โอเคยกตัวขึ้นมาหายใจเข้า หายใจออกลดมือลงนะผ่อนคลายสลับข้างนะคะงอขาซ้ายเข้ามากางขาขวาออกไป กางออกไปกว้างที่สุดเท่าที่เราทำได้นะคะ นิ้วเท้าชี้ขึ้นด้านบน มือขวาวางไว้ที่ขาเลยชูแขนซ้ายขึ้นหายใจเข้า หายใจออกค่ะค่อยๆเอียงตัวมาทางขวา ลงมาให้ลึกสุดเท่าที่เราทำได้นะคะ ไม่ต้องฝืน ที่สำคัญคือให้เราลงมาทางด้านข้างเราจะไม่ได้ลงมาแบบคว่ำตัวลงแบบนี้นะ เปิดอกขึ้นมา หมุนลำตัวไปทางซ้ายนะคะหงายอกซ้ายขึ้น รู้สึกยืดมากๆเลยนะคะที่เอวข้างซ้ายนะ หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย โอเคยกตัวขึ้นมาช้าๆหายใจเข้า หายใจออกค่ะลดมือลงผ่อนคลาย เหยียดขาออกไปสองข้างเลย เพื่อนๆจะหันไปทางไหนก็ได้นะไม่ต้องหันตามคุณนาเนาะ จะนั่งไปทางไหนก็ได้นะคะเอาที่ตัวเองสะดวกได้เลย ชันเข่าขึ้นมา ให้ ขาทำมุมฉากกันนะคะเอนมาด้านหลังนิดนึงแล้ววางมือลงไป นะข้อมือวางอยู่ใต้หัวไหล่เนาะนิ้วมือชี้เข้าหาลำตัว หายใจเข้านะคะยกอกขึ้นสูงๆหายใจออกค่ะ งอข้อศอกลงนิดนึงแล้วหนีบรักแร้เข้ามา ศอกเราจะชี้ไปด้านหลังนะคะศอกไม่กางออกด้านข้างให้เราหนีบรักแร้เข้ามาให้ศอกชี้ไปด้านหลัง ยืดอกขึ้นหายใจเข้า หายใจออก ลอง กดท้องไม่ใช่กดเท้านะคะแล้วเกร็งหน้าท้องนิดหนึ่งแล้วยกสะโพกขึ้นแล้วค่อยๆเลื่อนสะโพกนะไปหาส้นเท้า เลื่อนไปหาส้นเท้า เราลองสังเกตความรู้สึกว่าเรารู้สึกตรงไหน โอเคแล้วเลื่อนกลับมา หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายเอาใหม่นะหายใจเข้ายืดอกไว้ค่ะ หายใจออกกดเท้านิดนึงเกร็งหน้าท้องนิดนึงแล้วยกสะโพกขึ้นแล้วเลื่อนสะโพก ไปหาส้นเท้าเลย หายใจเข้ากลับมา หายใจออกวาง ขออีก2เซตหายใจเข้ายืดอก หายใจออกยกสะโพกแล้วเลื่อนลงไป ให้ถึงส้นเท้าเลยหรือเอาเท่าที่ได้ รู้สึกยืดตึงมากๆนะคะที่ด้านหน้าไหล่นะ วางเอาใหม่หายใจเข้ายืดอก หายใจออกยกสะโพกแล้วเลื่อนลงไป ค้างไว้ตรงนี้นะหายใจเข้าหายใจออกค่ะกดเท้านะคะแล้วเกร็งหน้าท้องนิดนึงแล้วยกสะโพกขึ้น ให้เข่านะจนถึงศีรษะนะอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน ค่อยๆวางสะโพกลง นั่งลงไปนะยกตัวขึ้นมา ผ่อนคลาย เป็นยังไงบ้างคะก็จะช่วยนะกระตุ้นการไหลเวียนเลือดมาที่ไหล่นะคะรู้สึกยืดมากๆเลยเนาะทีนี้คลายไหล่นิดหนึ่งนะคะวาดแขนขวามาทางซ้าย เอาแขนซ้ายล็อกไว้นะ หายใจเข้า หายใจออกดึงเข้ามาค่ะแล้วหันศีรษะไปทางขวา ไหล่ขวาไม่ยกนะไหล่ไม่ยกก็อย่างนี้กดไหล่ลง คลายนะคะหายใจเข้ากางแขนหายใจออกวาดแขนซ้ายมาทางขวาแขนขวาล็อกไว้ หายใจออกแล้วดึงเข้ามา รู้สึกยืดด้านนอกไหล่ หันหน้าไปซ้าย หายใจเข้ากางแขน หายใจออกวาดแขนมาด้านหน้าแขนขวาอยู่บนแขนซ้ายอยู่ล่างนะเอามือ จับสะบักไว้โอบตัวเองกอดตัวเอง กอดเข้ามาให้ลึกๆจับเข้าไปถึงขอบสะบักด้านในเลย โก่งหลังนิดนึง ขยับไปมาซ้ายขวา กลับมาตรงกลางนะคะมือปล่อยจากสะบักแล้วเอาแขนตั้งขึ้นมาตอนนี้ศอกขวาซ้อนอยู่บนศอกซ้ายนะคะบิดข้อมือเอาข้อมือซ้ายมาด้านหน้าอย่างนี้แล้วบิดมาจับข้อมือขวาเนาะจับข้อมือแบบนี้เลยนะคะ มือขวาตรงนี้ผ่อนคลายได้นะหายใจเข้า ยกศอกขึ้นสูงๆหายใจออกค่ะกดไหล่ลง ค้างไว้ หายใจเข้าลึก เวลาหายใจเข้ายกศอกขึ้น เวลาหายใจออกกดหัวไหล่ลง หายใจเข้ายกศอกขึ้นสูงๆหายใจออกโน้มไปด้านหน้า
ใครทำได้เอาปลายมือแตะพื้นเลย หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย โอเคค่อยๆยกขึ้นมา
หายใจเข้า หายใจออก คลายมือออกกางแขนออกไปหายใจเข้า หายใจออกค่ะว่ามาด้านหน้าใหม่คราวนี้สลับแขนซ้ายอยู่ด้านบนนะ โอบกอดสะบักตัวเองไว้ โก่งหลังนิดนึง
ขยับไปมาซ้ายขวา รู้สึกยืดนะคะที่สะบักหลังทั้งหมดเลย
โอเคกลับมาตรงกลางมือปล่อยนะแล้ว ตั้งแขนท่อนล่างขึ้นมาตอนนี้ศอกซ้ายซ้อนอยู่บนศอกขวาเนาะ เอามือขวาเข้ามาหาใบหน้าของเรานะแล้วบิดมาจับข้อมือซ้ายนะคะ จับข้อมือก็ได้หรือจะประกบฝ่ามือก็ได้เนาะ หายใจเข้ายกศอกขึ้น หายใจออกกดไหล่ลง หายใจเข้ายกศอกขึ้น หายใจออกกดไหล่ลง หายใจเข้าชูขึ้นสูงๆ หายใจออกโน้มไปด้านหน้า
เอามือปลายนิ้วมือแตะพื้นถ้าทำได้นะเอาเท่าที่ได้ ค่อยๆยกกลับขึ้นมา
หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ค่อยๆคลายมือออก กางแขน เราลดลง ผ่อนคลาย แขนข้างลำตัวนะ หายใจเข้าว่าแขนขึ้นเหนือศีรษะเลย ประกบฝ่ามือ หายใจออกค่อยๆลดมือลง พนมกลางอก นมัสเต ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่มาฝึกด้วยกันมาแชร์พลังงานดีๆร่วมกันนำพลังงานดีๆนี้ติดตัวไปใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วก็ขอให้เป็นวันที่ดีค่ะสุขภาพดีไม่มีขายนะคะอยากได้ต้องทำเองแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ